มันต้องซดน้ำยำนะคะ มันจังสิจวด หอม สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้มากินยำหนวดปลาหมึกจ้า อันนี้เป็นปลาหมึกกรอบด้วยค่ะ นี่ ซื้อมาแพ็คละหนึ่งร้อยบาท เป็นแบบแช่แข็งนะคะ อันนี้ดูดิ เบื้องหนวดนี่ มาค่ะทุกคน มาแซ่บๆน้ำกันเลยค่ะ อันนี้ก็ห่างหายไปนานมากเลยนะคะทุกคน มื้อนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะทุกคน พอดีว่าแสบท้องก็เลยแบบพักการกินเผ็ดๆไปก่อนเนาะ รักษาตัวนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งกับฝนตกทุกมื้อน้ำก็เลยแบบบ่ค่อยสะดวกในการถ่ายเนาะ มาจ้า เด้งๆเลยค่ะ อืมแซ่บอืมผักนะคะก็จะมีนี่เนาะใบสะระแหน่นะคะ อันนี้มาประดับตกแต่งนะคะมะเขือเทศเนาะ แล้วก็จะมีโอ้ยผมแม่บักเขือม่วงนะคะ แล้วก็อันนี้คือพริกหยวกเอามากินคู่นะคะ แล้วก็แตงกวานะจ๊ะ มาเริ่มกินกันเลยจ้ามาค่ะทุกคนแซ่บๆน้ำกันจ้ะ สดเลยอืมมันต้องสดน้ำยำนะคะ มันจังสิจวดหอมเด้งๆเลยค่ะทุกคนหนึ่งกิโลนะคะ ได้ซ้ำนี่แหละ เหลือไว้อยู่น้อยหนึ่ง มันจะคล้ายๆหมึกกรอบอะค่ะ หนวดมันใหญ่อืมเด้งๆ กินกับแตงกวาคือเข้ากันมากเลยนะคะ คำใหญ่ๆเลยจ้า จิ้ม โอ้ หนวดใหญ่มากเลยค่ะ เป็นหมึกแช่แข็งแบบแพ็คละกิโล เบิดนี่หนึ่งร้อยบาท อันที่มันเป็นเศษๆบ่ได้มาใส่นะคะ อ๋อ ตรงนี้มันเป็นกระดูก มาจ้า ป๊าด สิ้นบักใหญ่ อืม อืม ตอนแรกนึกว่ามันสิบ่แซ่บนึกว่าสิรสชาติแบบจืดๆคือจั่งหนวดหมึกเรดา แต่นี่มันมีรสชาตินะ อร่อย กรุบๆ ไม่เค็มเกิน อืม อืม ปาด ใหญ่คัก อืม รสชาติออกเปรี้ยวนำนะคะ หวานตาม เค็มตาม แซ่บ อืม ใหญ่ คำเดียวเลยไหม <laughs> จิ้มฉ่ำๆ อืม อิ่ม เอาละค่ะทุกคนคลิปนี้กะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครมักกับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ใหม่นำเลยค่ะ คลิปนี้กะ แซ่บมากๆ ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องใหม่ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย